สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามา test นะคะ เป็นรถบด SAKAI TW500 นะคะ เดี๋ยวเรา test กันเลยค่ะ test ขึ้นกอง test กำลังกันเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้กำลังเหลือเฟือ ใครที่ลูกค้ากำลังมองหาแบบรถบดขนาด 4 ตันเนาะ เราอยากได้แบบแรงดีๆนะคะ ดู SAKAI TW500 รุ่นนี้ได้เลยนะคะ เป็นไซส์ขนาดกำลังนิยมใช้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้จะเป็นล้อหน้าเหล็กหลังยางนะคะ แล้วก็เป็นเอวอ่อนนะคะ ตัวนี้จะขับ2เพลา เพราะฉะนั้นแรงดีมากเนาะ เมื่อกี้ test ไปก็จะเป็นพวกแบบเปิดระบบสั่นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลอง test ขึ้นกองกัน ขึ้นได้สบายๆ ซึ่งจะบอกว่าเมื่อกี้คือกองค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะ นี่นะคะ สามารถสเปรย์น้ำสเปรย์น้ำมันได้นะคะ นี่เป็นเครื่องยนต์คูโบต้า4สูบนะคะ โอเค